ก้อยอ่ะก้อยอรัชพรเนี่ย
น่ารักครับน้องก้อย
เธอจีบเขาอยู่หรือเปล่า
น่ารัก
เธอต้องยอมเธอพูดตรงๆว่าเธอจีบเขาไหม
จีบเขา
เออ
ตั้งใจนี่ไงเฟิร์นเลยแบบงอนป่ะ
เฮ้ย
เหรอ
เออเกี่ยวไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้
เฮ้ยน่าเสียแสดงว่าใช่แล้วเมื่อกี้แม่เห็น
ไม่รู้แต่เฟิร์นเพื่อนกันไงเพื่อนกันเขาก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรกับผมเลย
ก็ตอนแรกก็ก็เราไปเงาะแงะเงาะแงะอะ
อ่ะ มีสองทางเลือกเขาหึงหรือเขาน้อยใจหรือไม่เขารำคาญ
อ่าก็ต้องเลือก <laughs> เชิญเฟิร์นมาออกหน่อย
คิดว่าแบบไหน
เชิญเฟิร์นมาออกแล้วฝากถามแทนผมหน่อยได้ไหมเพราะผมเลิกถามเขาแล้ว
เดี๋ยวจะถามไม่เป็นไรเดี๋ยวจะถามเฟิร์น เดี๋ยวพี่จะ direct ไปถามเฟิร์นให้
เออฝากถามหน่อย
เออว่า
ระวังเขาบล็อกพี่นะ
เออ
<laughs> เออว่า
ระวังนะระวังเขาบล็อกพี่ด้วยนะ
ใช่ด้วย เดี๋ยวจะถามเฟิร์นให้ว่าบล็อก
ดีเจดาด้า
เออ
นิกกี้ทำไม
ได้ครับฝากถาม
อ่า
เออ
นะครับเพราะผมผมถามมะตูมมะตูมก็พิมพ์ไปแล้วให้แอร์พันธิลาพิมพ์ไปแล้ว
ได้
อืมแล้วนางตอบไหม
อ่ะ เดี๋ยวฉันจะถามให้
นางยังไม่ตอบเลยครับฝากถามนะครับ
ได้
เออ
อืม
อ่ะแต่ก็ก้อยจีบอยู่
ครับผม
แล้วก้อยเขาเล่นด้วยไหมอยากรู้
เฮ้ย
ผมไม่รู้เขาเล่นพี่ถามเขาเองดิ
อุ้ย
ผมไม่รู้
จีบก้อยอยู่แต่ว่าก้อยจะมีใจให้หรือเปล่าไม่รู้เออแต่
ครับผมอ่า
เออ
ว่าตอนเนี้ยเฟิร์นบล็อก ไอ จี นิกกี้อยู่
ใช่ครับ
ค่ะแล้วตกลงเนี่ยเร็วๆนี้คืออยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหม
เอาความจริงพี่ผมชิวๆอ่ะ
อืม
เออ
เออ
อืม
ชิวๆไม่ได้รีบไม่ได้อะไรอ่ะ
เออ
ก็คือตอนนี้อยากแบบ
เรื่อยๆ
ใส่เกียร์ว่างไว้ก่อน
ก็ล่าเริงแจ่มใส
ใครลากมาก็ไปได้
ผมไม่ได้ละเนี่ยพูดอีกแล้วเนี่ย